GarminForerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าว ขาที่ใส่สลักสายนาฬิกาของฝาเดิมที่แตกหักก็ ย้ายอุปกรณ์มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ ก็นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ตรงนี้ ก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มเลื่อนลง นะครับ เลื่อนขึ้น ตรงนี้เซ็นเซอร์ heart rate อาจจะยังไม่ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยววางไว้ที่บนมือนะครับนี่นะฮะพลิกแล้วก็วางนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านี่นะครับ สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ ก็ปุ่มเลื่อนขึ้น ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอ ต่อสายชาร์จก็ มอเตอร์สั่นทำงานได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณครับ